สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นปั๊มฉีดยานะครับ ตัวนี้เคียว HP 455นะครับปอกมันเป็นกระบอกดำนะครับ ตัวนี้นะครับลูกปั๊มใช้ตัวเดียวกับมารูผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ลูกปั๊ม ตัวนี้เป็นปั๊มเซรามิกนะครับ ลูกเซรามิกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นซีลเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับถอดล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับจะระบีก็จริงนะครับ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ ขันนิดเดียวพอนะครับ ไม่ได้ต้องขันเหมือนเครื่องปั๊มจีนนะครับ ตัวนี้ปั๊มเบอร์6นะครับ650นะครับเคียวไม่ใช่เคียวอิเลมิสึนะครับ หรือปั๊มโอเคนะครับ ลูกเซรามิกนะครับ นี่ครับ ทุกตัวมีคลิปรองน้ำหมดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะหม้อใหญ่กว่าเขานะครับ ตัวนี้มันก็พื้นฐานปั๊มนิ้วนะครับ ตัวเดียวกันครับ ตัวนี้ก็แรงครับ ลูกเซรามิก ลูกเซรามิก ปอกเซรามิกนะครับ ท่านใดสนใจก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมใช้ทุกตัวแล้วนะครับ ตัวนี้สายต้องมีสักประมาณ10มิลนะครับ 8.5 มิลจะเล็กไปนะครับพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันสายมันจะมา10มิลหมดเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้จะหมุนไม่ดังเหมือนพวกนี้นะครับ พวกนี้จะมีแรงอัดสูงรอบต่ำเลยนะครับ รอบต่ำจะมีแรงอัดสูงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ปั๊มแรงๆครับ ญี่ปุ่นนะครับ